ประตูไหน
ความหักมันควรจะมีสองคนเท่านั้น
ถ้าผีร้องตอบกูวิ่งเลย
เขา
อะไร ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
I love you too much so much very much right now.
ร้องเพลงให้ผีฟังกันล่าสุดเนี่ย
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
ไม่มา
เริ่มสนุกแล้วมันเริ่มสนุกแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ล่าพี่มันล่า
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ด้วย
พี่ฟอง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 ขวาเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วพี่ฟองอยู่ไหนพี่ฟองไอ้จัดไปแค่ปิดประตูไอ้ปิดประตูเปิดประตู
พี่ฟองให้ไปแล้วพี่ฟองให้ไปแล้ว
อันนี้หนูเหรอหนูตัวไหนเนี่ย
ใครอ่ะ หนูไม่รู้หนูมองไม่เห็นตัวเองอ่ะ
หนูก้มก้มนี้ก้มนี้ก้มนี้
ก้มยังไง
ก้มเงยก้มเงย
ก้มเงย
อ๋ออันนี้พี่ฟองอันนี้พี่ฟอง
อ๋อหนูเองหนูเอง
มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ว่าไปหยิบไฟฉายเนี่ยหยิบไฟฉายเนี่ยหยิบไฟฉายเนี่ย
พี่หนูอยากได้พระ
ไม่มีอ่ะมีแต่ไม้กางเขน อะไร อะไร มานี่
นะ
เริ่มแล้วนะเปิดบ้านแล้วนะเข้ามา
วิ่งยังไงหรอ
กดชิปกดชิปแต่อย่าวิ่งนานนะเอาไว้วิ่งตอนผีหลอก
พี่หนูใจเขาไม่ดีเลยไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะ
เข้ามาเนี่ยมาสอนเนี่ยพี่จะสอนวางเนี่ยวางเนี่ย
ใครมันยืนขวางประตูวะเนี่ย
ก็เดินทะลุมาสิ
ไปดิหนูไม่อยากอยู่คนสุดท้าย
เอามันติดเหรอ มันติดกันเหรอ
ไม่ติดไม่ติด
ก็ไม่ติดเนี่ยแล้วทำไมพี่ฟองไม่เดิน
พี่ฟองไม่เดินอ่ะ กด F
ใครวะเนี่ย
กด F กด F กด F มันจะวางเอาคิดว่าผีมันจะมาเหยียบตรงไหนอะกด F วางไหม ไม่วางอะไรตรงมุมอะโอ้โห หมดขวดแล้วมั้งน่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอาใหม่แล้วนึง
อะไรของเขาวะ เร็วๆพี่ฟองเร็ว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 มาเร็ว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 ไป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 เดินเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันเดินไปด้วย
หนูไม่เอาคนสุดท้าย หนูขอคนที่สาม
คนที่สามนะเดี๋ยวพี่จะวางไอ้นี่นะ อย่าลืมโยนใส่ผีนะไม้เขตอะกด G นะ
ไม่ต้องกดยังไงอ่ะเฮ้ยหนูต้องโยนด้วยเหรอ
มันมีตุ๊กตาอยู่ในห้องน้ำด้วยอ่ะ
พี่ฟองมาดิอย่ายืนคนเดียว อย่ายืนคนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะผีมันจะล่ามาเร็วเกมเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าอยู่
เพื่อนเนี่ย
พี่ฟองต้องตามเพื่อนผีอ่ะมันจะยิ่งอยู่คนเดียวอ่ะมันยิ่งไอเนี้ย เดินเดินเดินไปตามไอ้ป๊อกอ่ะตามไอ้ป๊อกอ่ะตามไอ้ป๊อก <laughs> ตามไอ้ป๊อกเร็วพี่อยู่ที่สามพี่อยู่ที่สามพี่อยู่ที่สามให้
ไป
พี่อยู่ที่สามให้พี่อยู่ที่สามให้
ไปเชิบ เดี๋ยว ไม่
ไม่มี
ปะ
เดินตามป๊อกไว้เดินตามป๊อกไว้เดินตามป๊อกไว้
พี่
ชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
หนูอยู่ที่สามพี่หนูอยู่
อันนั้นที่สอง
ขึ้นมาขึ้นมา
ที่สามตรงหลังพี่ดิขึ้นไป
เดี๋ยวบอกดูให้เดี๋ยวบอกดูให้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ มาร์คใช่ไหม
ใช่ใช่
มีใครขึ้นมาข้างบนยังอ่ะ
มาร์ คอย่าทิ้งพี่นะ
ขึ้นไปแล้ว
ถ้าไฟกระพริบอ่ะถ้าไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บอ่ะพี่ฟองวิ่งเลยนะ ห้องไหนวะ
ไฟ
แน่ใจนะว่าเอาขึ้นมาแล้ว
อะไรอ่ะ ไอ้มาร์คบอกว่าอย่าทิ้ง
ขึ้นมาวางกล้องนี่ไงเห็นไหมเนี่ยกล้องวางอยู่นั่นน่ะ
ไหน
เนี่ย
ไม่ได้ยุ่งกับห้องนี้ใช่ไหม
ไม
มันจะยุ่
ยังไม่มีใครมา
มันมีแก้วหล่นอ่ะ
เฮ้ย พี่ฟองอย่าอยู่คนเดียวพยายามอยู่คนเดียวเอาตัวจู่เพื่อนไว้เอาตัวจู่เพื่อนไว้
บอกว่ามันเป็นไปได้
เป็นไปได้ว่าจะเป็นห้องนี้เหรอ
เมื่อกี้อุณหภูมิ11องศาไปรอบหนึ่งห้องนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ยังไม่แจ้งเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยอะไรวะน่ะ
ไฟเทคว่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไรไอ้มาร์ค
ไฟเทคพี่ไฟเทค
ไม่รู้อ่ะน่าจะเครื่องตรวจจับผีแหละ
อ๋อ ไอ้เครื่องอันนี้อุปกรณ์ใหม่เหรอ
ไฟเทค ไฟเทคแหละ
ใช่
เฮ้ยไอ้มาร์คไอ้มาร์คตกใจ
อะไรโอ้โห
เดี๋ยวไปห้องกันต่อไปห้องกันต่อไปห้องกันต่อ
กูก็เลยตกใจไปด้วยเนี่ย ถ้าไฟกระพริบก็วิ่งป่าราบอะเข้าในตู้สักตู้หนึ่งอะสักห้องหนึ่ง
หนูไม่รู้ที่เข้าตู้
เปิดประตูคลิก
เมื่อกี้เหมือน
พี่ยังไม่สอนหนูเข้าตู้เลย
มันแบบ กระแทกหน้าพอไปทีนึงพี่
เหรอแสดงว่ามันอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า
อุณหภูมิเหลือ9องศา มันกระแทกหน้าไปทีหนึ่ง นี่ละมั้ง
ถ้าพี่ฟองได้ยินเสียงเฮ่ฮ่าอะไรนะบอกด้วยนะเพราะว่าบางตัวมันจะ
เฮ้
ใช่
คืออะไรอ่ะเฮ้คืออะไรอ่ะ
เวลา บางทีมันจะหลอกแบบหลอกคนเดียวอ่ะมันไม่ได้หลอกทุกคนอ่ะ
มันแค่เป่าหูแต่ไม่ตายหรอกพี่ฟอง
มันจะแบบ
มันกระโดดมันกระโดดถ่ายรูป
ฮะมีกระดูกหายเอง
กระลูกกระลูก
แอล
เฮ้ยตกใจ
ไม่มีใครเอากล้องไปเลย
เก็บกระดูกพี่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปตกใจอะไรเนี่ย
เนี่ย
ดู
พี่ถ่ายพี่ก็บอกก่อนดิพี่ถ่ายพี่ก็บอกก่อน
กูก็เลยกลัวไปด้วยเนี่ย
เปิดโอเคก่อน
ดิพี่จะถ่ายทำไมเนี่ยตกใจ
เวลาหนูจะคุย
เดี๋ยว
ก็พี่บอกว่าไฟกระพริบให้วิ่งอะ
กดวีคุยกับผีกดวี
หนูไม่คุย
ใช่จะไปโอ๊ะใครปลาอะไรวะ
โอ้ ย ไม่ได้ปลา
โดนผลักปะเมื่อกี้
มันผักแก้วมันผักแก้วหนังสือเขียนไหม
เหมือน เหมือนโดนผลักเลยอ่ะเมื่อกี้ตัวดีดอ่ะ
ใช่ไหม
เออ เมื่อกี้ตัวดีด
เดี๋ยวมาเด้อ
โอเค
เฮ้
ไป
โอเคไป
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ไปของมาเติมเอ้ยทำไมเมื่อกี้เหมือนมีเสียงหัวใจวะ
หนูได้ยินเสียงอะไรหนูได้ยินเสียงอะไร
ตึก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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เสียงตุกติ
แสดงว่ามันโผล่นะเนี่ยไปเอาของมาไหมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรพี่ฟอง
ยังไงกราฟซี่กราฟซี่
EMF เอาไปไหมเมื่อกี้พี่มีหน้าที่ให้พี่ฟองแล้วอะ
เอ้าพี่หนูลืมโรยเกลือ
โรยไปหมดแล้ว
เนี่ย
ไอ้สามกองนั่นน่ะ
พี่ฟองถือ camera 4K ปะ
โยนทิ้งโยนทิ้งกดจีโยนทิ้ง เดี๋ยวพี่ฟองถือไอ้เนี่ยไอ้สีดำๆเนี่ยรีโมท
ห้องเมื่อกี้ลืมตั้งกล้อง
อันนี้เหรอ
ถือรีโมทไม่ใช่ทิ้งอันนั้นทิ้งอีกอันนึง เนี่ยรีโมทเนี่ย
ไหนอ่ะ
อ่า
รีโมท อีกอันนึงอ่ะ
เฮ้ย
อันนั้น
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้
สมุด
เกมมันให้มาแบบนี้เลยป่ะเฮ้ย
อะไร
อยู่ดีๆกล้องที่บอกถือมันเปิดเองบอกเลยตกใจ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
แล้วก็กดเปิดแล้วมันจะมีไฟขึ้นตุ่มหนึ่ง
กดเปิดยังไงอ่ะ
เดินออกนอกรถ
กดคลิกขวาคลิกขวา
อ๋อโอเค
ถ้าถึงแดงสุดนี้ก็คือเลข5เลือดสูบฉีดไหมเลือดสูบฉีดดีไหมไม่ต้องออกกำลังกายผอม เชื่อพี่นี่เก็บเนี้ย ไอ้ใครปิดไฟวะ
เฮ้ยมีคนปิดไฟด้วยเหรอ
เข้ามาเข้ามาอย่าอยู่คนเดียว
มันก็ต้องมีว่ามาร์กไม่มีกูมองแต่กล้องกูก็แบบนะ
ชั้นไหนอ่ะชั้นบนเหรอ
ก็บอกก็เอาไง
ถ้าเกิดผีหลอกชั้นบนวิ่งลงมาชั้นล่างไหม
เอา
แอบไหนดีอ่ะ
บอกว่าวิ่ง
ทำห้องให้พี่ฟองแอบก่อนทำห้องให้พี่ฟองแอบก่อน
เข้านี้ห้องนี้บอกว่าห้องนี้ปลอดภัย
ถ้าสมุดไปไหนอะ
วิ่งเข้าห้องนี้นะพี่ฟองนะจำไว้นะ
ทั้งหมด
สมุดไปอยู่ตรงนู้นนะ
อยู่ลึก ลึก
หนูจำไม่ได้
ลึก ปอกขยับไปปอกขยับไป
กลับหลังกลับหลังวิ่งเข้าห้องครับ
Are you here? Where are you?
ไอ้บ้านตกใจ
โอ้ยกูตกใจพี่ฟองเนี่ย
ตกใจเสียงอะไรวะ
เฮ้ ยอย่าตกใจกันสิ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้โอ้โอ้
ตกใจเสียงอะไรวะพี่เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ต้องตามป๊อกไม่ต้องตามป๊อก
พี่เสียงอะไรหนูได้ยินเสียงอะไร
ไม่ได้ยินอ่ะทำไมได้ยินคนเดียวอ่ะพี่ฟองได้ยินคนเดียวเหรอ
มันเสียงเครื่องบ้านเนี่ยมันจะจืดอ่ะ
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้
อะไรไม่ใช่ผม
ใครเมื่อกี้ใคร
ดูใครเข้าดิสมาเนี่ย
โอ
ขี้ไก่ผัดเผ็ดเนี่ย
้
พี่หนูไม่
เฮ้ยอะไร
ชอบเลยอ่ะ
บอกว่าภาพมันสวยขึ้นนะ
ใช่ภาพมันลื่นขึ้นมาก แต่ผียังไม่ออกเลย
เออ
Are you here?
พี่
อะไร
ฮะ
ฮะ เออ ใครปิดไฟ
อะไร
ตอนนี้มือ
ไหนอ่ะไม่เจอโอเค พี่ฟองลองพูดกับมันดิ
อุ้ย
เดวิดดิ
ไม่พูด
ลองกด V กด V แล้วพูดดิเดวิดดิ
ต้องเอากล้องมาช่วย
เร็วๆเดวิด
ช่อง
ฮัลโหล
โอ้ยตกใจเดี๋ยวพี่ฟองน่ากลัวกับเสียงผีอีก
เออใครเปิดประตูบานนู้นอะ
มันไหน
ไอ้ในห้องอะประตูห้องอะ
เปิดตั้งนานแล้วนี่
เฮ้ย พี่ห้องนี้มีเสียงวะเมื่อกี้ห้องนี้มีเสียงวะ
ใครเปิดอะ
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ผมเอา ไมโครโฟนมาเนี่ยมีเสียงอีกแล้วเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
ห้องไหนวะ
เสียงเครื่องหรือเปล่าอืดๆหรือเปล่า
ตรงเนี้ย ไม่
ห้องไหน ดูไปดู
ห้องเนี้ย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  เมื่อกี้เสียงมันขึ้น
เหรอ
3.5 เลย
ใช่เหรอมันก็แก๊งหรือเปล่ามันก็แก๊ง
ใช่เหรอ เดี๋ยวป๊อกเอาที่วัดอุณหภูมิมาแป๊บนึงนะ
เนี่ยขึ้น5แล้วเนี่ย
จ้ะ EMF ถืออยู่หรือเปล่าเปิดอยู่หรือเปล่า บอกให้ถือ EMF ถือไว้เขียนทำไมพี่ฟอง
Where are you?
หนูกันผีไว้ก่อน
กันนะอยู่ด้วยกันนะ
เฮ้ยหนูทำไมหนูอยู่คนเดียว
เนี่ย
เดินมา หายใจเข้าลึก
ห้องนี้ใช่ไหม
ๆ บีบมันบีบ
ใครปิดไฟอ่ะ
หัวใจไหมพี่ฟองบีบหัวใจไหม เฮ้ย
ทำไมไฟกระพริบ
ใครปิดอ่ะ
ปกติปกติห้องนี้ปกติ
เฮ้ยทำไมมันกระปิบอ่ะมันกระพริบปิ๊บปิ๊บอ่ะ
ทำไมไฟกระพริบอ่ะ
ไปไหนกับพริบ
ป๊อกปิดเหรอ ไฟตรงกลางห้องเนี่ย
เปล่า เปล่าปก็ว่าอยู่ว่าใครปิด
พี่
อะไร
มันคุยอะไรไม่รู้มันพึมพำมาช่วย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 อะไรเมื่อกี้
ช่วยด้วยบ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ พี่ไม่ได้ยินน่ะพี่ไม่ได้ยิน กูไม่ได้ยิน
ไอ้มาร์คไงไอ้มาร์คมันถือเครื่องมาแล้วมันต้องใส่หูฟังที่เครื่องด้วยมั้ง
เออใช่ โทรโข่งนี่มันได้ยินเสียง
มันอยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหน ตามไปดิตามไปดิ
ห้องนี้แหละผมเล็งห้องเนี้ยแล้วได้ยินเสียงเมื่อกี้
อุ้ยห้าอุณหภูมิห้าอุณหภูมิ อุณหภูมิห้าอุณหภูมิห้า
เราไม่ ได้อะไร
Are you here?
เราได้อะไรระวังเนี่ยหนังสือมันเขียนไหม
ไม่เขียนเราได้แค่ fingerprint
ได้แค่ fingerprint
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
ป๊อปเปิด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 
มันเปิดไอ้ปอมเปิด
ปิดเสียงป๊อกมันไม่ได้ยินอันนี้ไม่ได้ยินเลยถ้าเปิดเครื่องนั้นอะ
ไอ้ป๊อก
ป๊อปเปิดเพื่อให้มันรำคาญไง
เฮ้ยทำไม
มันหลีไฟอีกแล้วมันหลีไฟอีกแล้ว
ไฟกระพริบ
เออไม่อันนี้ไม่ใช่ป๊อกป๊อกปิดไปแล้ว
หนูได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
มันวิทยุมันเปิดวิทยุ
หรือว่า เมาป๊อกลั่นวะ
ไอ้ป๊อก
ป๊อกปิดไปแล้วรอบนึงอ่ะ เฮ้ยป๊อกว่าข้างในอาจจะมีโจจ้าแล้วพี่
ข้างในไหนข้างในนั้นเหรอเข้าไปดูดิ
ข้างในประตูที่มันเปิดอ่ะเข้าไปเลยพี่แต่ป๊อกคอยสนับสนุนให้ข้างนอก
กูก็สนับสนุนข้างนอกแล้วกัน
สนับสนุนข้างนอกหนูอยู่คนที่
ไม่เข้า
สามหนูอยู่คนที่สามพวกพี่เล่นกันเยอะพวกพี่ก็ไปสิ
ไม่ได้ ไปสิไปสิ
ไม่มีของ ถ้าโดนหลอกเลยหนีไม่ทันเลยละ
เนี่ยเข้าห้องด้านหลังเข้าห้องด้านหลังเตรียมห้องมาให้แล้วมันไม่ออกมาน่าจะเป็นผีขี้อายอ่ะต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
ใครอยู่ก็อยู่หนูไม่อยู่
ห้องนี้แอบไหนอะแอบห้องน้ำเหรอ
ใครอยู่ก็อยู่หนูไม่อยู่
ใช่ห้องนี้แหละน่าจะปลอดภัย
แอบเข้าห้องน้ำเลยนะวิ่งเข้าห้องน้ำเลยนะพี่ฟองจำได้ไหม
ห้องน้ำคือตรงไหนอ่ะ
เนี่ยวิ่งเข้ามาปั๊บแล้วก็เลี้ยวขวา
อ๋อได้
เรายังเหลืออะไรอีกป่ะมันมีแค่รอยนิ้วมือแล้วเนี่ย
ปิดไฟไหม
เออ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 เป้าอยู่ตรงไหนวะผมไม่เห็นเป้าอ่ะไปละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ ประตู
ประตูไหน
พี่ ผมได้ยินมันร้องเพลง
มันดัก
พี่ไม่ได้ยินน่ะพี่ไม่ได้ยินน่ะพี่ไม่ได้ยินกับไอ้มาร์ค
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
พี่เอาเครื่องนี้ไปใช้ไหม
ไม่จ่ายกูหลอน
เริ่มไม่อยากถือเครื่องนี้แล้วอ่ะ
ไปถึง ดูกดออมไหมดูกดออมไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดประตูอีกแล้วประตูไหนวะ
ป๊อกแต่เสียงจากห้องนั้นอะเสียงเอ้ย
ประตูในห้องนั้นแหละ
ไอ้ป๊อก
ใช่เสียงมาจากห้องนั้นแหละ
ไอ้ป๊อก
เสียงขึ้นหกเลยเมื่อกี้เสียงขึ้นหกเลยพี่
ว่าไง
ไอ้ป๊อก
ว่าไงปอไม่อยู่แล้วว่าไง
ไอ้ป๊อก
เรียกทำไม ปอไม่อยู่แล้วพี่
พี่ฟองพี่ฟองมาเร็ว
ไปเลย
ไปฟังวิ่ง
ไปเลยไปเลย
โอ้
ไปไปฟัง
โห
ไปเลย ไงวิ่งมา
พี่ฟอง วิ่งแซงหน้ากูเลย
เออมีโคดับ
กด orb เหรอกด J พี่ฟองกด J กด J
มันเป็นยังไง
กด J
ไหนกด orb
เป็นเม็ดขาวๆแบบจางๆเล็ก
กด J
กด J แล้วก็กดเลื่อนไปตอบ
ๆแบนชีหรือฮันโตอ่ะพี่
กด
ตอบอะไรอ่ะ
กดเลื่อนไปทางขวาสุดอ่ะแล้วมันจะมีให้ตอบอ่ะอันแรกอ่ะ Evidence อ่ะใส่ ghost orb ไป
Ghost Orb
เดี๋ยวน้องสอนพี่ฟองเล่นก่อน เราได้ตอนนี้เราได้ ghost orb แล้วอันเดียวเลยไม่รู้เลยว่าผีตัวไหน
เดี๋ยวอย่างนึงนี่
Fingerprint ใช่ไหมพี่ฟองตอบ choice ที่2ว่า fingerprint พี่ฟองกด J ก่อน
Fingerprint ก็แล้ว
แล้วก็มันจะเหลือผีอยู่สองตัวปะ
เพราะอยากเห็นไอ้ไฟเขียวๆมันจะเป็นยังไง
เฮ้ยเบนชีพี่ว่ามันกลัวพี่ฟองเว้ยมันกลัวพี่ฟองอ่ะ
มันกลัวหนูเหรอ
ใช่มันกลัวหนู หนูจะถือแบบนี้ตลอดไม่ได้ ไปต่อไปต่อเหลือฮันตูใช่ไหมมันจะวิ่งเร็วตอนร้อนเหรอหรือว่าวิ่งช้าวิ่งช้าใช่ไหม
วิ่งช้าวิ่งช้าตอนฮ้อน
ช้าตอนร้อนแต่ถ้าอากาศเย็นมันจะวิ่งไวโคตร
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่ professional ก็ได้มันก็เลยไม่ค่อยออกมา
แค่ยังไม่ถึงเวลาแหละบอกว่า
นั่นเหรอ
เทียนมันตั้งให้
หันตูดผีมันชื่ออะไรนะหันตูด
หันตูดหันตูด
หันตูดหันตูด
อะไรคือการเอาเทียนมาแล้วไม่จุดเทียน
ใครอ่ะ
มันดับประเดี๋ยวจุดไปแล้วจุดเทียนหมดทุกอันนี้แล้ว
เอามาวางใหม่เอามาวางใหม่ เหมือนมีเสียงอะไรขยับ
มันมีเสียงอะไรจริงๆด้วยอยู่ข้างหูขวา
ใช่พี่ฟอง
ฟังดีๆนะพี่ฟองฟังดีๆนะ
เสียงอยู่ข้างหูขวา
Show me yourself
เฮ้ย
ปักเองปักเองปักเองไม่ฟอง ปักเล่ปักเล่ปักเล่ ปักจะพูดกันนะ Show me yourself
เดวิดเดวิด
เดวิดป๊อกเดวิด
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ Show me yourself
คอปเปอร์ฟิลเหรอ
คอปเปอร์ฟิลเหรอ
ใช่แหละ
มันไม่ออกมาน้อยพี่
สั่นไม่ใช่เหรอ
พี่ฟองหรือเปล่า
ฮัลโหล
อุ้ยตกใจ
เสียงพี่ฟองอ่ะน่ากลัวกว่าผี
พี่ฟองไปพูดตรงในประตูมัน
ไม่เอาไม่ไปไม่เอาไม่ไป
จะปักอยู่ด้วยไงถ้ามันแบบไฟกระพริบแบบเนี้ยวิ่งเลย
วิ่งกลับมาหลังนะวิ่งกลับมาหลังนะ
วิ่งเข้าห้องนั้นนะจำห้องดีๆนะ
ไม่เอากลัว
ปักอยู่ข้างหลังปักอยู่ข้างหลังปักอยู่ข้างหลัง
ทิ้งแน่
ไม่มีใครแกล้งหรอกไม่มีใครแกล้ง
ฮัลโหล
เนี่ยน้องๆให้กำลังใจอยู่เนี่ย
ท้าทายมันพี่ฟอง
I love you too much so much very much right now
ร้องเพลงให้ผีฟังกันล่าสุดเนี่ย
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงักงัก
ไม่มา
เริ่มสนุกแล้วมันเริ่มสนุกแล้วโอ้ย เสียงใคร
ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่ฟอกด้วย
ไม่ใช่หนู
ไอ้มาร์ค ไอ้ชั่ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยเลยเดี๋ยวพี่ฟองก็ไม่กล้าเล่นเดี๋ยวไปเงืออีกรอบหนึ่งพี่ฟอง
ไม่เอา มันไม่น่าจะชอบเพลงนี้
มันชอบเพลงอะไรอ่ะ ไออะไรนะไอ ที่ดังกำลังดังในต๊อกกระแตกอ่ะ
งมหอยบองมหอยบอ เดวิดงมหอยบอ
เราดู ไปฟังถอยก่อนถอยก่อน มันไม่ออกมาผีมันกลัวเหรอพี่ฟองก็เลิกถือไม้กางเขนไปแล้วไม่ใช่เหรอกลัวมันถืออยู่ด้วย
พี่ว่ามันอาจ
ว่ามันผีไม่เหรอ
เฮ้ยทำไมประตูมันปิดเองไอ้มาร์ค
เยอะเนี่ย
ประตูไหน
หากมันควรจะมีสองคนเท่านั้น
ถ้าผีร้องตอบกูวิ่งเลย อะไร ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
พี่ใจเย็น ฟองบังลั่นพี่ฟองบังลั่น
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนอะไรมันปัดอะไรตกอ่ะ
เนี่ยของจริงเมื่อกี้บางลั่นเฮ้ยมันปัดไอ้เครื่องนี้
มันปัดเครื่องหล่นเลย
เฮ้ย ก็แปลว่า อาจจะใช่ปะ
มันเป็นผีเมียน้อย
ผีเมียน้อย
เฮ้ย พอใส่เครื่องดอทปุ๊บมันจะเหลือช้อยแค่แบนชีว่ะ
ไม่แต่เครื่องดอทมันยังไม่ได้ทำงานเลยนะมันแค่ปัดเครื่องดอททิ้งเฉย
ๆมันอาจจะทำงานแบบนี้แหละ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอกเหรอ
อยากรู้อ่ะเดี๋ยวไปดูในรถให้ มันมี quest เครื่องดอททำงาน
ไปดิออกหมดไหมเนี่ยออกหมดไหมเนี่ย
ไป
ผีเมียน้อย
เดี๋ยวหลังให้เดี๋ยวหลังให้
เป็นผีเมียน้อยเหรอ ผีบ้าอะไรผีเมียน้อย
มันไม่ชอบท่อนที่หนูร้องเมียหลวงอ่ะ
ไม่มี quest
ผีเมียน้อยผีเมียน้อยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
ก็หนูร้องท่อนเมียหลวงอ่ะ
เอ้าทำไมกล้องมันจับ
ไหนเจอไหม เจอไหมเจอไหม
ผีกดมากางเขน
เออพี่ฟองต้องไม่ต้องถือไม้กางเขนอะถืออย่างอื่นนะ
เอาแล้วหนูไม่อยากเจอมัน
เฮ้ยแต่เสียงห้าใส่ทีแรกอะโอ้โหถ้าไม่ใช่เสียงไอ้แทนนี่คือมันน่ากลัวมากเลยนะ
โอ้โหผมโดนนั่นเนี่ย
ใช่โคตรดัง
กว่าบอกว่า แต่ไอ้อันนั้นน่ะดังกว่า แต่ของเก้าหลอนกว่าหน่อยไป
อุ้ยพี่หัวหนูเหลือ50เองอ่ะหนูจะโดนผีโลกไหมเนี่ย
เก้าการทั่วไปแล้วพี่
หนูกินยาได้ไหมหนูกินยาแก้ปวดหัว
แต่ผี
น้อยก็มา
ผีผู้ชายมันไม่น่าจะเป็นเมียน้อยนะพี่ฟอง
อ่ะมันเป็นผีผู้ชายหรอ
หนูกินยายังรอหน่อยรอหน่อย
กินยายังไงหรอ
ทิ้งของก่อนอันไหนที่ไม่ได้ใช้ทิ้งก่อน
เปลี่ยนไปด้วยออร่า ว้าว
พี่ฟองเพลงเดิมเลยนะร้องเพลงนั้นปั๊บมันแห่ใส่เลยอ่ะแสดงว่า พี่ฟองมาเร็วอย่าอยู่คนท้าย
ป๊อกป๊อกป๊อกแปะเครื่องดอทใหม่เลย
โอ้ย ไอ้เครื่องดันหล่นสองอันเลย
เฮ้ย
แต่ป๊อกจะทำลาลางห้องนี้เอง
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
สองว่ะสองว่ะไอ้ป๊อกสอง
ป๊อกแค่จุดธูปเองนะ
สองว่ะสองว่ะไอ้ป๊อกสองว่ะ
ป๊อกแค่จุดธูปเองนะ
สองว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ป๊อกทำอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ป๊อกมันยังกุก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 
พี่ฟองร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงใส่มัน โอ้ย
ไอ้ป๊อก ตกใจ
ใจอะไรวะ
ตกใจเสียงพี่ฟองเลย
อะไรป๊อกป๊อก
ไอ้ป๊อกกล้องต้องถือกล้องต้องถือ
ความหักมันควรจะมีสองคนเท่านั้น
ถือไว้ในมือเลยกล้องอ่ะกล้องวิดีโออ่ะ
มาร์คร้องเพลงเมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษที่มาร์คเปิดมาฟังไม่ออก
โอ้โหภาษาอังกฤษ
โอ้โห
เฮ้ยมันเปิดประตูอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเห็นตายป๊อกด้วยเห็นตายป๊อกหัวทะลุ
ตายป๊อกหัวทะลุเลยเหรอ
พี่ลองปิดไฟกันทุกคน
ลองไหม
ไม่
ไม่จะ
มันมีไฟเขียวๆอยู่พี่ฟองไม่เป็นไรหรอก
ลอง
ชู
พี่ฟองร้องเพลง
ความหักมันควรจะมีสองคนเท่านั้น
ให้มันจบเพลงอย่าไปเฮ้ยร้องมันเปิดประตูแล้ว
กับเขาที่ฮักกันฉันยอมบ่ได้
แป๊บนึงพี่
อะไร
เมื่อกี้ป๊อกเห็น เหมือน
มันเดินมาทางเราปะ
ลอยไปเออเมื่อกี้
ใช่
แบบนั้นแหละ
ควันมันเดินมาทางเราพี่ที่ผมสะดุ้งเมื่อกี้
มันเป็นผีเมียน้อยจริงด้วย
มันเห็นผ่านในกล้องเหรอเมื่อกี้มันเป็นควันแล้วเดินเข้ามาในห้องเราอะ
มันอยู่ข้างหลังเราปะ
ว่าไม่ปลอดภัยเลยเหรอห้องบ้านี่เนี่ย มูพี่มูไปเราไปห้องขวาดีกว่าพี่
ไปห้องขวาไปเตรียมห้องขวาไปเตรียมพี่ฟองจะได้มีลายวิ่งไงพี่ฟองเราไม่รู้ทางเหมือนเรา ห้องไหนดี
ห้องนี้มีตู้อะ
ห้องนี้นะ
ห้องกลางนะไอห้องที่มีเสียงจะอยู่ห้องที่มีเสียงเหรอ
ห้องนี้ไม่เสียงเหรอ
ก็มาบอกมีเสียงไม่ใช่เหรอห้องเนี้ย
ก็มีนะ
พี่ฟอง
ยังไงอะปิดตู้ยังไงอะ
กดคลิกแช่แล้วก็ดึงเข้า อย่าเพิ่งปิดสิใจเย็นๆ
เปิดไปวิ่งเข้าก่อน
วิ่งเข้าห้องนั้นเดี๋ยวพวกพี่ปิดเองหนูเข้าไปรอในห้องนั้นเลยนะ
ต้องดับไฟเปลี่ยนกล้อง
ถ้าพวกพี่วิ่งเข้าไม่ทันก็ค่อยปิดเองอย่าปิดดันพวกพี่นะ
ไม่รู้อ่ะหนูเอาตัวรอดไว้ก่อนแล้วกัน
เปลี่ยนเป็น night vision นะป๊อก
ปิดไฟ
มองตอนกลางคืนอ่ะ
อุ้ยไอ้ป๊อกหัวป๊อกโคตรน่ากลัวเลยเห็นปากลูกตาด้วย
จะมองดูผ่านกล้อง
แล้วพี่ฟอง
ใช่ข้าวขาวที่มันลั่นเราเมื่อกี้ป่าวะ
มาร์คลองร้องเพลงเมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษดิเมื่อกี้ร้องเป็นภาษาไทย
จะร้องยังไงก่อน
ความหักมันควรจะมีสองคนเท่านั้น
ผีอาจจะอยากกินหมูกระทะก็ได้นะ
ไม่ใช่หนูว่าผีเมียน้อยมัน
ผีอะไรว่าผีเมียน้อย
ไฟฉายได้พี่เป็นไฟฉายได้พี่
ลองดูลองอยากกินหมูกระทะสิ
ความหักมันก็จะมีสองคนเท่านั้นเธอไปกินหมูกระทะกับเขาบ่ได้ มันไม่ชอบเห็นไหมมันเป็นเมียน้อย
โอ้ยเหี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 ้ย
อะไรอ่ะ
โคตรจัดเลย
อะไรอ่ะไม่รู้ ไม่รู้กูไม่รู้ อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ในกล้องคือผีมันวิ่งมาหาเราเลยพี่
ใช่หรอ
มันวิ่งออกมาจากห้องนั้นนะ
คือมันแบบคล้ายๆว่ามันจะเป็นเส้นขอบตัวเว้ยแล้วมันก็วิ่งแบบเร็วมากอ่ะ มันเหมือนเป็นก้อนออฟแต่อันนี้เป็นเส้นตัวเว้ยแล้ววิ่งบึ๊บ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 เลย
เชื่อหนูยัง
วิ่งไวจัดเลย
มันโมโหที่หนูว่าเป็นเมีย
พี่ฟองอย่าไปเดินไปจิตชิดประตู ถอยมาด้านหลัง
พี่ลองเอาไปดูไหม
ไอ้เมื่อกี้นับเป็นว่าจะเอ้ยเชี่ยทำไมมีเสียงอะไรหล่นอยู่แถวข้างห้องวะ
อย่าเสียงดังสิ เมื่อกี้นี่มันล่าปะ
ไม่ล่า
มันเหมือนแค่ตรวจจับได้เฉยๆอะ
แล้วเมื่อกี้นับว่าเป็นดอทหรือว่าเป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่เคยใช้เครื่องนั้นอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ใครล็อกห้องวะ เออ เหี้ยมีเสียงผี เอ๊ะ เฉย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  พี่มันล่าดิวะ พี่มันล่าพี่ มันล่าตอนไหนอะ
แล้วมึง
ป๊อก ถ้ามันล่าต้องปิดเครื่อง ถ้ามันล่าต้องปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด อัปเดตใหม่อ่ะ
ปิดอะไรอ่ะปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าคืออะไรอ่ะ
มันจะปิดยังไงในเมื่อหัวมึงอยู่กโปเนี่ยมึงจะปิดยังไงวะกูถามเลยดิ
อะไรทุกอย่างที่มันใช้ไฟทำงานอ่ะต้องปิด
ก็โกโปมึงใจไฟมันจะปิดยังไงลูก
ไปแล้ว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 
ไม่รู้ว่ามันล่ากูก็ไม่เปิดไฟเช็คเหมือนกันก็ว่าเสียงห่าอะไรโฮ่ฮ่าโฮ่ฮ่าอยู่นั่นแหละ
เสียงมันน่ากลัวกว่าเดิมมากใช่ไหมเหมือนเสียงไอ้นี่เลย
เฮ้ยตอนล่าอย่างนี้มันแบบมีเสียงหลอกหลอนไหมวะ
เออมัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครปิดไฟผมอ่ะ
จะออกไปทำไม
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงถ้าเราไม่ออกพี่ฟอง
มาเร็วพี่ฟองเร็วเร็วเร็ว
แล้วเราไม่ได้ถ่ายรูปเลยพี่
น้องถ่ายรูปผีเหรอ
ไอ้
เอาตังค์ไงเอาตังค์
เอาตังค์นะ ต้องมีคนเสียสละชีวิตป่ะ
ไอ้ป๊อก
แก้ว
ไอ้ป๊อกเว้ย โอ้ยแกโอ้ยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ล่าพี่มันล่า
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เอา
พี่ฟอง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 ขวาเร็วเร็ว เร็วพี่ฟองอยู่ไหนพี่ฟองขวายิงจัดไปแกปิดประตูไอ้ปิดประตูเปิดประตู
พี่ฟองไปแล้ว
<laughs> พี่ฟองอ่ะ
ไม่รู้หนูอยู่ไหน
เฮ้ยไปช่วยพี่ฟองก่อนพี่ฟองอยู่ตรงไหน
เฮ้ยพี่ฟองรอดพี่ฟองรอดเด้เด้ฟองไปอย่างนี้
<laughs> เฮ้ยผมมือพี่ฟองหน่อยผมมือพี่ฟองหน่อยทุกคน
เมื่อกี้เขายังเปิดกันจะได้หนีทำไม
ผมมือพี่ฟองหน่อย
รอดได้ไงวะ
พี่ฟองมาแล้ว
ผมมือพี่ฟองหน่อยผมมือพี่ฟองหันกลับมาพี่มารับแล้ว
อุตส่าห์ออกไปแล้วก็หมุนหนีเข้าประตูนี่เฉยเลย
อีกห้องหนึ่งห้องสุดเลยพี่ฟอง
ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนั้นห้องนี้ห้องสุด
ห้องนี้ เดี๋ยวจะปิดประตูห้องนี้ไว้กันโอเค
เฮ้ย
อ่า
ไปดิ
ไปรีบมันไปเขียวเร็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 ว
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วคือ ไฟจะไม่กระพริบเลยเว้ยถ้าผีมาอยู่ใกล้ๆเราอ่ะ คือเราจะไม่รู้เลยว่าผีลาก
แล้วเราต้องฟังจากอะไร
ก็ต่อเมื่อเราอยู่ใกล้ผี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออกไหมออกไหมออกไหม ออกไหม
กลับไปว่า
แต่ละเข้าใจละ
อย่างน้อยเราก็รู้ชื่อผีแล้ว
มันคือผีอะไรอ่ะสรุปอ่ะ
อะไรโบลิ่งหรือเปล่ากินไก่อะ
ไอ้แบนชีแบนชี
มาเร็วพี่ฟองมา ยังไม่เห็นตัวเลยเราไม่ถ่ายรูปหรอ
นั่นจีเขากลัวไหมกางเขนไหมอ่ะ
กลัวมันเลยไม่ฆ่าพี่ฟองไงเมื่อกี้
ตัว
เห็นไหมมันไม่ฆ่าพี่ฟองเลย
เร็วเร็วเร็ว
แต่บางทีรู้สึก
เดี๋ยว
โอ้โหถึงล้นเร็วจังวะ
ว่า
ถึงล้นเร็วจังวะ
บอกว่าบางทีในกล้องปกก็มองไม่ได้มองเห็นแค่ในกล้องไอ้ล่างๆมันอะ จอปกติปกก็เห็นนะบางทีอะ
อุ้ยกว่าจะรู้ตัวว่ามันล่าคือมันถึงเราแล้วอ่ะ
หนูรอดได้ไงวะ
ใช่คือมันอัปเดตใหม่แล้วคือเราไม่รู้เลยเว้ยพี่ว่ามันจะล่าตอนไหนก็ต่อเมื่อมันอยู่ใกล้เราอะไฟมันจะกระพริบ
มัน เมื่อกี้อ่ะตอนที่หนูอยู่คนเดียวอ่ะหนูได้ยินเสียงเท้าแล้วก็เสียงหายใจอ่ะอยู่ใกล้หนูมากอ่ะแต่หนูไม่ได้มองอะไรเลยหนูปิดตาหนูหมดเลย
<laughs>
เฮ้ยไปเดินผ่านเดนเซอร์
พวกพี่นึกว่าหนูตายนะตอนเดินออกไปอะพี่ฟองตายแน่เลยว่ะสรุปไม่ยืนหันหน้าเข้ากำแพง
อ๋อ อยู่ดีๆมันหยุดล่านึกว่าเรียบร้อยไปแล้วอะ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมโอ้ยโอ้ยไหวไหมไหวไหม
สบายแหละ
สบาย
แต่ปกระทุบไปอีก
ตอบอะไรนะ
แต่ไอ้ฟ็อกเป็นคนโดนล่าเนี่ยไอ้ฟ็อกเหลือศูนย์อะ
ตอบอะไรนะตอบตัวอันสุดท้าย
ทำไมปอกไม่ตายอ่ะ
บัญชี
พี่ฟองอย่าลืมตอบอันสุดท้ายเราได้อะไรอ่ะ
ดอท
ไม่รู้อ่ะแต่
ไม่รู้ใช่
อ๋อ
พอตอบ
เปล่า
ไปอ่ะ
ตอบเบนชีเลยอุ้ยพี่ฟองไม่ตายเพราะว่าพี่ฟองถือไม้กางเขนแน่ๆ งั้นพี่ถือไม้กางเขนด้วย เบนชีมันกลัวไม้กางเขนใช่ไหม
แต่เราไม่มี quest ถ่ายรูปผีเนี่ย
เอองั้นกลับ
กลับไปเจอตัวใหม่ดีกว่าเอา 2 นาทีพอรอบหน้าอ๋อโอเคโอเค
ไป เช็ดน้ำตาก่อนเช็ดน้ำตาก่อนเช็ดน้ำตาก่อนเฮ้ยเบนชีว่ะถูกว่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม